อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง มีคนยิงสวนมาเพื่อนระวัง
สวย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวร้อยคุณอีโก้
อ้าว อ๋อมันยิงลุก โคตรเหี้ยเลย แม่งสแปมกู โน่ปล่อย
อะไร
ปล่อยโก้ โอ้ยไม่เล่นแม่งแล้วจบตอนเนี้ย
แล้วจะเห็นไหมอ่ะ
แดงเหรอ
ชั้นหนึ่งใช่ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งเพื่อนกูเอง ฟิซซิ่งตัวหนึ่งนะ อยู่เป็นโนตัวหนึ่ง
อีโก้วิ่งเหรอ
เป็นโนอยู่ปิงสี่ เป็นโนเดินเข้าซิก้า อยู่ในซิก้า โฟมไหลขึ้นมาได้เลยโฟม อยู่ในซิก้านะยิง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 ทะลุมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย กับดัก
มีตัวหนึ่งเพื่อน
ทำกูเดินไม่ได้เหรออ๋อไม่ใช่มีลวด
แดงแดงมีปะ ไอ้ตรงระเบียงระเบียงของครับไอ้ตรงนี้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวกูลงไป
โดนลงไปยิงทะลุยิงทะลุยิงเลย
ออกมันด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 ันสวยสวยสวย
ตัวนี้ระเบียงตัวนี้ระเบียงระเบียงระเบียง
อีโก้
สวยสวยสวย
ไอโน่หาย
เสียใจว่ะ
ฮะ
เสียใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนกูตายด้วยเพราะเก็ตเจ็ตพอร์ต
มันนี่มันมีลวดอยู่ตรงตีนกูไม่รู้
แล้ว ตาย
มีปะมีปะ
ไม่รู้ โซเฟียมาคนเดียวน่าจะ มาคนเดียว อีโก้พี่
เจ็บ นี่นะสามตัว
แต่อีโก้ มาคนเดียว เจาะ
สวยสวยสวย
ไม่อยู่ เลยบนใช่ไหม
เหลือไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลืองหน้าต่าง
หัวม่วงอ่ะ
เฮ้ย กูขอเอาผิด แต่มันจริงเหรอ
อะไรอ่ะ
เออ ออฟฟิศอ่ะ
ใช่ออฟฟิศมีตัวเลย
เอ้า แต่มันเป็นเสียงพังข้างล่างข้างล่างออฟฟิศไอตัวบันไดบนอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้โห
ตายตาย
เฮ้ยหลังโน่ เฮ้ยได้ site เหรอ พี่มันอยู่ใน site มันอยู่ใน site อยู่ meeting room อ่ะ เข้ามายังไงก็ไม่รู้ มาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
มันเนียนไปไหนวะ
เอ้าใครเนี่ย มาว่า ใครวะ
เอ๊ะไหลเหรอ
อุ้ยโอ
ขอโทษขอโทษ
ทางไหนทางไหน
ข้างหลัง มันอีโก้เยอะอ่ะกูขอโทษ
ไอ้สัตว์เออ
กูตามมันไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้โห
สวยสวยสวยตายตายผมจะมั่น
เอ่อสอง
เหี้ย
จะมั่นไปเลย
ตัวพี่
ไม่ตาย
จะมั่นไป
อุ้ย
เอ้า เรียบร้อยเลย
ไม่ใต้ดินแล้วมันไหลไวยังวะ
ลอง yellow นะ
หนังเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวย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 
yellow ด็อกเคบิ
ข้างหน้ามีตัวหนึ่งอ่ะมี ทำไมตัวหนึ่ง
มันใช้sniper
OpFor has destroyed a defuser. You need to destroy it. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
ไม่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 
One friendly operator remaining.
ฮะ
ที่นี่เรามาทำกันแบบนั้น
มันมีเสียงติดอยู่ไง ขวาแล้วเพื่อนขวาขวา สวย
OpFor last
มาตัดซ้ายเลย ไม่ใช่ไหมอ่ะ
สายนอกสายนอก
ไม่ใช่อยู่ข้างนอก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละ
ขวา
แค่เอา
ขวา
Your location
หลังกล้อง
สวย
โอ้โห
compromised.
เพื่อนคู่เลย เออเฟิร์ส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 มันมีเทคนิคไอ้นี่นะเว้ยเวลาดอกแบบมึงยิงเหมือนวอลเลนเลยเพื่อน
Friendly destroy the
ไอ้เก็บเสียงดอกอะเออ
mission successful.
เวลามึงดอกปุ๊บมึงยิงเก็บเสียงได้
เออ
แรงซะด้วย
โอเคแต่ข้างในไม่รู้นะข้างในไม่รู้
Friendly last operator standing.
โอ้ ต่อสกุลมันเอาเรื่องวะ พัดเลิกเล่นรถแข่ง GTA ได้แล้ว
เฮ้ยบูลลี่
ไอ้เนี่ยกูพูดแบบคนมีโก้นะตายเลยทำไมกันวะ นี่โดนเลย
นี่
Located a bomb.
กดบล็อกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผ่าน เดินผ่านมาสิ
ผัดอีโก้อีโก้ มึงอย่าไปกลัวมึงอย่าเล่นกล้องมึงไม่ต้องเล่นเฮียทั้งนั้น
อีโก้เว้ย เปิดเพลงให้แล้วตื้อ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 ลงไม่ได้
พัดมึงคิด จิ๊กซอว์อะ
พัดสไลด์หัวลงไปเออทุบอีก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 เดี๋ยวเรากระโดดเข้าไปเลย ลงไปเออทุบอีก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 เดี๋ยวเรากระโดดเข้าไปเลย เอา
พัดมึงเตะบอล
เออ
ตัวอะไรตายไม่รู้ ตรงนี้ตรงนี้
เขายิงอะไรกันทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเขาเลย
ของพี่มาปิง
เฮ้ยกระสุนหมด
ใครโยนอะไรใครไม่ได้ดูตรงไหนหรือเปล่า
อยู่เนี่ย
ตรงนี้มาเด้อ
เฮ้ยเอ้าไอ้
โอ้ยไอ้
เนมมันเข้าไปแล้ว what the fuck
กูก็บอกว่ามันไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอพี่มันเข้ามาแล้วอ่ะ เอาพี่เนทยิงไปแล้วนี่หว่า
เนี่ยตายไปแล้ว
ไม่ใช่พี่เนทด้วยหว่าใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยเมาส์
ใคร มาไปไม่จบเลยพี่
มาดิมาดิ
กูจะคาดหวังให้มันเดินมาเสร็จ
One friendly remaining.
เหี้ย
ต้องนานไหมออก ต้องนานไหมออกนะไอ้หน้าหนัง
มีกล้องให้ดูไหมวะ ไม่มีเลย
Op 4 found a bomb. You must defend it. Op 4 has placed a defuser.
โอ้โห
One Op 4 remaining.
เย้แค
โอ้ย
่ว่ะ
ไอ้ที่ทำไมมึงไม่ทำให้มันจบไปวะมึง กู
ยื้ออ่ะยื้ออ่ะยื้ออ่ะ
เออเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชนะก็ดีแล้ว
ไอ้เน็ตมันแบตกูไอ้เหี้ยฮิบาดามันเดินเข้ามาฟรีเลยกูตกใจ
Friendly disabled the defuser. Mission successful.
กูว่าเน็ตมันดูอยู่ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เบสแต่กูบอกว่ามันเข้ามาแล้วแต่มึงไม่ฟังกูว่า
ไม่กูนึกว่ามึงดูอยู่ก็เลยแบบ reload อยู่ไงมึง get ว่ากูยิงไม่ทัน
ก็ มันเข้าไปแล้วให้กูบอกอะไรอ่ะ
แต่กูเห็นมึงดูอยู่ กูนึกว่ามึงจะยิงให้กูก็เห็นมึงดูอยู่
โอ้ยน่ากลัว
มาแล้วข้างหน้ามาแล้วไปจิ้วช่วยหน่อย ตัว
โน่คนต้าโน่อยู่ ตาย
Op 4 last stop standing.
ตัว
แห่
กับใครไม่ได้สุดยอด
ใช่
อยู่ชั้นสองนี่อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ฮะ
ตรงนี้ชั้นสองชั้นสอง
อะไรนะ
ชั้นสองชั้นสองตรงนี้
ไม่ใช่หมายถึงพี่โป๊ยเอาพูดอะไรนะ
อันโอ้โห
ยังไม่ 50
พูดหลายรอบแม่งเอ้ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนรู้จักดูมกายเปล่า
บันไดชั้นสองบันไดข้างหน้าอี
รู้จักดูมกายเปล่าไอ้สัตว์
ผมไป ดูฟิตอะ
ผมขวา
พ่อหนุ่มชอบชักว่าวนะ
ใช่แขนโตข้างเดียวอะ
ยิง หนึ่งสอง นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
เว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Victorious. Hostiles eliminated.
ก็หลอกมาได้ไงวะพี่
โนบอกว่าโนรู้แล้วแต่โนไม่มาหาพี่อะเนี่ย
อ่า นี่
คนเหมือนมีคนจะมาเหมือนมีคนจะมา
อุ้ย นี่ใครยิงกู
อุ้ยพี่เซนเกือบตายพี่
เอา เฟิร์สตรงนั้นซ้าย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  ไม่ซ้ายเลยซ้ายเลยห้องอะ
กูเหรอ
นี่เลยนี่เลย
เหมือนใครวะ
มันไหลยิงกูมันไหนไหนไม่รู้
มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
ใครเล่นทอนอะ
วิ่งสามวิ่งสามวิ่งสาม
ระวังซ้ายนะ เซนเกือบตายอะพี่เม็ดเดียวอะเอาตัว สกิดทีนึงก็ตายละ
โอ้ย
เราเข้าใจ สวย
OpFor, last operator standing.
กูเป็ดให้
เฮ้ยตัวนี้โลตัวนี้โล
มึงเจอเหรอ
โลจริงไม่จริงนะ
เฮ้ยมา มา
เอามีเหรอ
ผัด ผัด
พี่พัด
ผัด
สัตว์ฟังเสียงก่อนดิ
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ผัด
ครับ2 บวก 2ได้
เจน
4 คูณ 2 ได้
แปดแปดแปด
โอเคโอเคโอเคพอแล้ว
ศูนย์
16คูณ
พอแล้วพอแล้ว
ศูนย์
8 16 คูณ 8
ศูนย์ศูนย์
พอแล้ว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 
22 ส่วน
ฮะ
7เท่ากับเท่าไหร่พี่
1529บวก1111
ศูนย์ศูนย์
22ส่วน7เท่ากับเท่าไหร่ หาค่าไฟ i กำลังสองให้หน่อยดิ
เลเซอร์เลเซอร์ ชิดขวาปะ
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์อะไร ยังไง
4 eliminated.
โว้ยแม่งให้กูบวกคูณเลขเลยนะไอ้สัตว์
เลเซอร์เหรอวะ
เลเซอร์เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยซ้ายขอบประตูซ้ายอ่ะ